สวัสดีค่ะชาวลัคนากรกฎและชาวราศีกรกฎคลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะดูได้ทั้งลัคนาและราศีถ้าใครจะดูตามราศีกรกฎคือท่านที่เกิดระหว่าง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่เรื่องการงานก่อนอาจจะตรงหรือไม่ตรงนะคะเนื่องจากเป็นการอ่านภาพรวมชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ การงานว้าวได้ไพ่แปดเหรียญไพ่ ราชาถ้วยอัศวินดาบแล้วก็ไพ่พระนะคะงานของกรกฎจะมีบรรยากาศที่ดีขึ้นนะคะมันอาจจะยังไม่ถึงกับโดดเด่นมากนักไม่มีไพ่ไม้ออกมาออกมาเลยไพ่ไม้เป็นไพ่ของงานเนาะอันนี้มีไพ่ถ้วยไพ่เหรียญนะคะ มีปัญหาให้ขบคิดมีปัญหาให้แก้มีปัญหาด่วนๆเข้ามาให้แก้ไขอยู่ตลอดแต่คุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ได้ไพ่พระสังฆราชเข้ามานะคะมีผู้ช่วยที่ดีมีผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษาหรือมี แนวทางมีการแก้ปัญหาหาทางออกที่ดีเสมอๆสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะภาพรวมแล้วงานถึงไม่ถึงกับโดดเด่นมากแต่ว่าสามารถยืนระยะแล้วก็ประคองไปได้ คุณกรกฎเป็นคนที่ขยันมุมานะแล้วก็มีความอดทนสูงนะคะไอ้ตรงเนี้ยก็จะช่วยส่งผลให้คุณได้รับสิ่งดีๆหรือเอ่อรอดพ้นจากวิกฤตต่างๆได้นะอันนี้เป็นภาพรวมเท่านั้นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาแยก เป็นสายอาชีพอิสระนะคะกรกฎที่ทำอาชีพอิสระจะเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนกันยายนนี้ <laughs> ได้ไพ่ห้าเหรียญไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาแบบนี้ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะไม่ว่าคุณจะลงทุนทำอะไรก็ตามคุณจะต้องคิดให้รอบคอบแล้วก็อย่าเพิ่งทุ่มเทลงไปมากเดี๋ยวมันจะไม่คุ้มกับที่เราจ่ายไปไพ่ห้าเหรียญเป็นไพ่กระเป๋าแบนนะ มีไพ่สามเหรียญเข้ามาเนี่ยค่ะเป็นการขอคำปรึกษาเป็นการคิดการอ่านการทบทวนแล้วก็การวางแผนกับเพื่อนร่วมงานกับคู่หุ้นส่วนธุรกิจหรือกับคนในแผนกในองค์กรอะไรต่างๆในทีมงานของคุณนะคะจะต้องมีการวางแผนการทำงานแล้วก็การวางแผนการใช้เงินให้ดีๆให้รอบคอบที่สุดนะคะใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะคะปัญหามาเป็น step step ก็ค่อยๆแก้ไปทีละ step step อย่าเพิ่งไปมองเอ่อข้ามขั้นนะคะเอาไปทีละขั้นทีละขั้นก่อนในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นี่ไงไพ่ขั้นตอนขึ้นมาเลยไพ่แปดไม้นะคะไปตาม step ไปทีละขั้นทีละขั้นดูไม้ไม้แปดอันเนี่ยเขาจะไม่เขาจะไม่ข้ามกันนะคะเขาจะไม่พาดไปพาดมาจะไม่วุ่นวายเขาจะไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนั่นหมายความว่าคุณจะต้องทำอะไรไปตาม step แก้ไขทีละอย่างทีละเปราะทีละขั้นทีละตอนค่อยๆเป็นค่อยๆไปปรึกษาหารือวางแผนกันให้ดีๆในทุกๆสายงานเพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงเหมือนกันนะคะแต่ถ้าเรารอบคอบเราก็จะขจัดไอ้สามไอ้ห้าเหรียญตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเราบุ่มบามหรือว่าใจร้อนจนเกินไปมันก็จะนำไปสู่ภาวะที่สูญเงินเปล่าอะไรทำนองนี้นะ อันนี้เป็นสายอาชีพอิสระไม่ว่าจะเป็นสายงานบันเทิงก็เหมือนกันนะคะ มันจะค่อยๆมีงานติดต่อเข้ามาค่ะดูที่อาชีพข้าราชการแล้วก็มนุษย์เงินเดือนบ้าง ลัคนาราศีกรกฎค่ะ ได้ไพ่ The Lovers ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี จะมีการร่วมไม้ร่วมมือ มีผู้ช่วย มีเพื่อนร่วมทีม มีลูกน้อง หรืออาจจะมีเจ้านายใหม่ก็ได้ หรือถ้าไม่ได้มีใครใหม่ๆเข้ามา หรือไม่ได้มีใครเพิ่มเข้ามา บุคคลที่เป็นอยู่ที่คบที่ เอ่อ ไม่ใช่สิ บุคคลที่ร่วมมือที่ร่วมงานกันอยู่ ที่ทำงานร่วมกันอยู่เนี่ย ก็มีพลังที่จะมาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้ดีขึ้นนะคะ งานของคุณค่อนข้างที่จะโอเคอะ ทำด้วยใจรักด้วย มีอุปสรรคเข้ามา แต่ว่าสามารถที่จะแก้ไขได้ แล้วก็ผ่านพ้นไปได้จากการร่วมมือที่ดี แล้วก็ถึงแม้ว่าใครที่จะทำงานแบบเดี่ยวๆ ไม่ชอบพึ่งพาใคร เอ่อ ชอบทำงานด้วยตัวเองตามลำพังตนเองแบบสันโดษอะไรอย่างเงี้ย ไม่ชอบอะไรที่คนวุ่นวายเยอะๆ ชอบปลีกตัวอยู่ในมุมโต๊ะทำงานของตัวเองคนเดียวแบบเนี้ย คุณก็สามารถที่จะจัดการแก้ไข แล้วก็ทำงานของคุณได้ผ่านพ้นไปอย่างไปไปได้อย่างดีนะคะ คุณจะไม่ได้ทำงานอย่างเดียวหรอก หน้าที่ของคุณ คุณจะได้รับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกัน ทำงานอะไรไปพร้อมๆกันหลายๆอย่าง บางทีอาจจะต้องเปิดโน้ตบุ๊กอันนึง เปิด iPad อีกอันนึง คือทำงานควบคู่กันหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาอะไรเงี้ย หรือไม่บางทีงานมันเข้ามาสุ่มพร้อมๆกัน เดี๋ยวเจ้านายสั่งอันทำอันนี้ให้เสร็จภายในวันนี้นะ เดี๋ยวก็งานนั้นมา เดี๋ยวก็งานนี้มานะคะ มีอะไรให้จัดการให้จัดแจงเยอะว่าอย่างนั้น แต่ว่าทุกอย่างมันจะสามารถเป็นโปรโมชั่นให้กับคุณได้ คือมันสามารถตอบแทนคุณได้ แล้วท้ายที่สุดคุณจะได้รับค่าตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านตำแหน่ง หรือเงินเดือน หรือค่าค่าจ้างอะไรอย่างเงี้ย ที่มันเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะโอเค มันจะส่งผลดีต่อคุณในอนาคต คุณจะได้รับค่าตอบแทนที่ดี ได้รับสิ่งตอบแทนที่คุ้มค่ากับการที่คุณตรากตรำนะคะ สำหรับสายอาชีพข้าราชการและมนุษย์เงินเดือนค่ะ เงินของท่านเนี่ยมันจะได้มาจากการทำงานหนัก แล้วก็ทำงานหลายๆอย่างพร้อมๆกัน หรือบางท่านมีงานประจำทำอยู่แล้ว แล้วคุณไปทำงานอดิเรก หรืองานเสริมอะไรเงี้ย มันจะมีรายได้ตรงนั้นอะเข้ามา แล้วก็บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เงิน ได้รับเงินเดือนเพิ่มจากการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรเงี้ย เงินคุณจะมาจากตรงนั้นมากกว่านะคะ อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันบ้าง ขอเริ่มต้นที่สายโสดก่อนละกัน สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎที่โสดค่ะ อะไรเอ่ย สิบดาบ อืม อัศวินดาบ strength แล้วก็ราชินีไม้ โสดยาวไปแล้วก็คุณสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขด้วยตัวของคุณเอง คุณไม่ต้องง้อใคร ยังไม่เจอคนที่ใช่ ยังไม่เจอคนที่ตรงสเปค หรือว่าคนที่คุณคู่ควรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่เสียเวลา ไม่มีดีกว่า ถ้าหากว่าจะมีเข้ามา จะถามว่าจะมีเข้ามาไหม ก็อาจจะมีเข้ามา ถ้ามาก็มาแบบสายฟ้าฟาดมาแบบจู่โจมเลย แต่ว่าคุณค่อนข้างที่จะสแกนคนเยอะไปหน่อยนะคะ ค่อนข้างที่จะละเอียด ค่อนข้างที่จะเลือก เลือกเยอะก็ว่าได้อะ ใครที่เข้ามาแล้วไม่ได้ตามเป้าที่คุณตั้งเอาไว้ ไม่ผ่านโปรไฟล์ ไม่ผ่านอะไรเงี้ย คุณก็อยู่แบบโสดๆดีกว่า คนที่จะเข้ามาเป็นแฟนคุณจะต้องเก่งกว่าคุณ จะต้องมีความเก่งทั้งเรื่องงาน ทั้งเรื่องการจัดการอะไรทุกๆอย่าง ถ้าหากว่าคนคนนั้นเหนือกว่าคุณ คุณจะค่อนข้างที่จะโอเค แต่ถ้ามาแล้ว สเปค ไม่เท่าคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณจะมีความรู้สึกว่าอืมฉันยังไม่พร้อมอยู่เป็นโสดดีกว่าทำงานไปเรื่อยๆดีกว่าแล้วก็คุณค่อนข้างเป็นคนเข้มแข็งในตัวเองนะคือเป็นคนไม่ง้อความรักอะสายโสดในช่วงกันยายนนี้นะคะคือก่อนหน้านี้หรือว่าต่อจากนี้ไม่แน่ไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันนี้เราดูในช่วงกันยาเนาะก็ลองสังเกตตัวเองดูว่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าว่าผู้อ่านจะดูตรงไหมหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะแต่ว่ามองว่าคุณน่าที่จะเลือกโสดต่อไปอะโสดยาวไปในช่วงกันยายนนี้ค่ะมาดูที่คนมีคู่นะคะคนมีคู่ที่ไม่ใช่รักสามเศร้านะคะ อ่าคนมีคู่มีไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมาอีกแล้วมีไพ่พระไพ่พระออกมาบ่อยมากออกมาทุกราศีเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องความรักไพ่พระ สังฆราชเนี่ยนะคะแล้วก็มีสัสวินถ้วยสัสวินถ้วยอัศวินถ้วยแล้วก็มีแปดไม้มาอีกแล้วคนที่มีคู่ไปได้เรื่อยๆความสัมพันธ์ดีค่ะมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจา อยู่ด้วยกันดีอ่ะผู้อ่านมองว่าอย่างนั้นน่ะนะคะบางคู่ก็ชวนกันเข้าวัดทำบุญอะไรอย่างเงี้ยทำสังฆทานทำบุญกันไปเดินสายทำบุญก็ว่าไปความสัมพันธ์ก็เป็นไปตาม step ที่ควรจะเป็นไปได้เรื่อยๆช่วยกันทำมาหากินเก็บหอมรอมริบช่วยกันนะคะความรู้สึกที่ดีมีให้กันเสมอคนมีคู่ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ตรงนี้นะต่อไปมาดูดราม่าสามเศร้ากันบ้างไพ่ของกรกฎก่อนแต่ว่าเรื่องราวทั้งสามฝ่ายสามารถเกิดสลับด้านกันได้อาจจะมีทั้งตรงและไม่ตรงนะคะ และไพ่แปดเหรียญไพ่แปดเหรียญเป็นไพ่ของความพยายามความอดทน ความมุมานะที่จะไปต่อที่จะทำอะไรอะไรให้มันดีขึ้น แล้วก็สิบดาบสิบดาบคือความเจ็บปวดนะคะคุณพยายามมากเลยที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้แล้วคุณไม่อยากที่จะสูญเสียความสัมพันธ์นี้ความรักที่มันมันก่อร่างสร้างตัวมาสักพักหนึ่งแล้วน่ะแต่ว่ามันเจ็บปวดสำหรับคุณ แต่คุณก็ยังมีความพยายามอยู่นะต่อให้มันเจ็บแค่ไหนคุณก็ยังอยากที่จะอยู่ต่อ เครียดมากเลยนะคะกรกฎเครียดนอนไม่หลับไมเกรนขึ้นเลยยังไงพยายามดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะคือสองใบนี้ขึ้นมาเนี่ย พิษรักพิษรักมันจะทำให้คุณไม่สบายเพราะฉะนั้นจะต้องจะต้องปลงผู้อ่านรู้ว่ามันปลงยากมันทำใจไม่ได้ใครที่ หลายๆท่านที่เข้ามาดูอาจจะบอกว่าผู้อ่านไม่เจอกับตัวเองอ่ะก็ดีแต่บอกคนอื่นนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเราก็ทำได้แค่นี้นะคะเราก็ทำได้ตามตามที่ไพ่เตือนมาที่ไพ่บอกมาคือ พยายามทำใจให้สบายที่สุดเท่าที่เราจะทำได้พยายามปลดปล่อยความเครียดออกไปจากสมองออกไปจากร่างกายของเราด้วยรักตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้มันจะทำให้คุณ ร่างกายทรุดโทรมจากภาวะความเครียดแล้วก็การคิดมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องพยายามดูแลดูแลสุขภาพของตัวเราเองด้วยนะคะ ใบสุดท้ายเนี่ยค่ะยังไงชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปไพ่หกไม้เนี่ยมันเป็นไพ่ของการดำเนินชีวิต ต่อไปเรื่อยๆอ่ะ เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ว่าปลายทางมันสวยงามเสมอสำหรับไพ่ใบนี้ ทุกอย่างมันจะคุ้มค่ากับการที่คุณอดทน แล้วก็คุณไม่ท้อแท้กับชีวิต ไม่ว่าความรักมันจะจบลงยังไง แต่เราไม่มีวันที่จะทำร้ายตัวเอง หรือไม่มีวันที่จะปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์นานจนเกินไปอะไรเงี้ย คือเปิดท้าย เอ้ย เปิดต้นกับปิดท้ายมันค่อนข้างดี ไม่ว่าจะเจอภาวะเครียด ภาวะเจ็บปวดอะไรอยู่ตอนนี้ก็ตาม ขอให้คุณลุกขึ้นมา เดินหน้าต่อไปนะคะ แล้วปลายทางของคุณอ่ะ คุณจะมีความสุข สภาพตอนนี้คือกรกฎค่อนข้างเครียดนะคะ แล้วก็คิดมากในเรื่องของเขาในช่วงกันยายนนี้นะคะ คุณพยายาม คุณมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณพยายามอยู่คนเดียว คุณเหนื่อยอยู่คนเดียว ทำไมคุณต้องเป็นฝ่ายเจ็บอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าปลายปลายกันยา คุณจะแข็งแกร่งขึ้นมาแล้วคุณก็จะ move on ได้ แม้ว่ามันจะเป็นการ move on ในเส้นทางเดิมก็ตาม แม้ว่าเราจะยังตัดใจจากเขาไม่ได้หรืออะไรก็ตามแต่ แต่ว่าคุณจะเข้มแข็งขึ้นแล้วคุณก็จะเดินหน้าได้ต่อไป ทีนี้มาดูไพ่ของเขานะคะ เขาเป็นไพ่ The Empress เดี๋ยวนะ ไพ่หกเหรียญ ไพ่หก เอ่อ เก้าถ้วย แล้วก็ปิดท้ายที่สามดาบ เออ สามถ้วย พูดไปเรื่อย กรณีนี้ถ้าหากกรกฎเป็นฝ่ายที่ปันใจเขานะคะ คือกรกฎเป็นฝ่ายนอกใจเขาเองเนี่ย คุณค่อนข้างที่จะเครียดกับ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่ว่าคุณมีความรู้สึกว่าถ้าคุณยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ คุณก็จะใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไป คุณจะพยายามแก้ปัญหา แต่คุณอาจจะยังแก้ปัญหาได้ไม่จบในช่วงกันยายนนี้ คุณเครียดมากเพราะคุณเลือกใครไม่ได้ แต่ถ้าคุณเป็นฝ่ายโดนนอกใจก็อย่างที่บอกไปตอนแรก ทีนี้กรณีของเขาเนี่ยค่ะ ถ้าเขาเป็นฝ่ายนอกใจคุณ ดูเขามีความสุขยังไงบอกไม่ถูกนะ คือเขามีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาสามารถที่จะดูแลได้อะ ถึงแม้ว่าจะจะคบซ้อนจะจะมีคนที่สามเข้ามา แต่ฉันก็สามารถที่จะเปย์ได้ ฉันเปย์ไหว ฉันดูแลไหว และฉันก็ยังคงสบายใจอยู่ อะไรอย่างเงี้ย ดูเหมือนเขาอยู่ในฐานที่ตั้งของตัวเองที่ค่อนข้างที่จะเขาพอใจกับสภาพที่เขาเป็นอยู่ในตอนนี้นะคะ แต่ถ้าเขาโดนคุณนอกใจเนี่ย เขากำลังพยายามที่จะอยู่อย่างเป็นตัวจริง พยายามที่จะอยู่อย่างเป็นตัวจริง เขากำลังพยายามที่จะทำใจยอมรับกับการที่คนรักนอกใจ ซึ่งมองดูว่าเขาไม่ค่อยที่จะเจ็บปวดอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าว่าไม่ใช่หรอก ทุกการโดนนอกใจมีการเจ็บปวดเสมอ เพียงแต่ว่าเขาสามารถที่จะบำบัดจิตใจตัวเองได้ แล้วก็สามารถที่จะทำใจได้มากกว่าแค่นั้นเอง มันมีการแบ่งปันความรักอะ ไพ่หกเหรียญเห็นไหม แจกจ่ายความรักให้ทั้งทั้งคู่ทั้งสองคน แล้วก็ไพ่สามถ้วยมันเป็นความสัมพันธ์ของคนสามคน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ค่อนข้างเจ้าชู้นะคะ คือมีใครอยู่แล้ว แต่ก็สามารถที่จะไปเปย์คนอื่นได้อีก แล้วก็ตรงนี้เป็นไพ่ของตัวจริง เขามีความรู้สึกว่าเขาอะสามารถที่จะดูแลได้ เขาจะไม่ทำหน้าที่ให้ขาดตกบกพร่องกับฝ่ายไหนอะไรทำนองเนี้ย ใน ในฐานะที่เขานอกใจ แต่เขาก็ดูเหมือนกับว่าเขาทดแทนหรือชดเชยได้นะ อะไรทำนองเนี้ยค่ะ ทีนี้มาดูบุคคลที่สาม บุคคลที่สามนะคะ อ้าว ได้ไพ่ใบเดียวกันกับที่กรกฎได้เลย ยังไงชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ไม่ว่าสถานการณ์ข้างหน้าหรือว่าบทลงท้ายจะลงเอยหรือว่าผลตอบแทนที่ได้รับ เอ่อ ไม่ใช่ผลตอบแทน ผลลัพธ์ที่ได้รับจะเป็นยังไงก็ตาม แต่ณปัจจุบันจะต้องเดินหน้าต่อไป ดำเนินชีวิตต่อไปเรื่อยๆ มีแอบเหงานะคะ แอบเหงา แอบเหงา แอบคิดกลุ้มๆอยู่คนเดียว แล้วก็แอบปลีกตัวปลีกวิเวกไปอยู่ตามลำพังคนเดียวสำหรับบุคคลที่สาม แต่ทุกอย่างก็ยังคง คือมันยังเป็นความรักที่อยู่ในความฝัน ยังไม่สามารถที่จะสลัดออกจากความคิดได้ เขาไม่ได้ดิ้น เขาไม่ได้อยู่ในภาวะที่จะต้องดิ้นรนวิ่งตามความรักจนเกินไป แต่เขาก็ไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะต้องตัดความรักออกไปจากหัวใจได้ทั้งหมด ไปแบบเรื่อยๆอะค่ะ ปล่อยไปเรื่อยๆตาม ตามวิถีแต่ละวันว่ามันจะเป็นไปยังไง ไม่ได้ดิ้นรนมากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ปล่อยวางจนเกินไป ก็แอบคิดแอบเครียด แอบ แอบคิดมากไม่ถึงกับเครียดหรอก เก็บไปคิดมาก เก็บไปหวนระลึกถึง เก็บไปอยู่ในภวังค์อยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาวิ่งตามหรือว่าดิ้นรนมากเท่าไหร่นะคะ ปล่อยไปแบบชิลๆ แล้วแต่จะเป็นยังไง ไพ่เจ็ดถ้วยเป็นไพ่ของตัวเลือก เขาอาจจะมีตัวเลือกอื่นเข้ามาเสริมก็ได้ ถ้าแปลแบบนั้น แต่ว่าผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเขาน่าที่จะปลงหรือว่าทำใจกับการที่เขาเป็นตัวเลือกหนึ่งของคนรักอย่างนั้นมากกว่า ก็ไม่ได้ถึงขนาดร้อนรนอะไรมากนะคะ ก็ปล่อยชีวิตไปเรื่อยๆก่อน ไพ่สรุปสามใบนะคะ เหตุการณ์ในช่วงกันยายนค่ะ Strength ค่ะ ราชินีเหรียญ โอ้ ไพ่ออกมาแนวแนวเดิมเลยนะคะ ไพ่ออกมาแนวแนวเดิมเลย แล้วก็ Strength เนี่ยเป็นการปลีกตัวอยู่คนเดียวนะ เป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งในทุกๆฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวกรกฎ แฟนกรกฎ แล้วก็รวมถึงบุคคลที่สาม ต่างคนต่างมีความ มีความเข้มแข็งพอตัวทุกๆฝ่ายที่จะไม่วิ่งตามใครนะคะ เอ่อ คุณอยู่ในที่ตั้งของตัวเองทุกๆฝ่ายเลย แล้วก็ไม่ใช่ว่าอยู่ในที่ตั้งแล้วจะไม่คิดอะไรเลยนะคะ ทุกฝ่ายมีความเจ็บอยู่ในตัวเอง แล้วก็อยู่ในที่ของใครของมันน่ะ ไม่มีการไปก้าวก่ายกันและกันน่ะ ต่างคนต่างพยายามที่จะทำตัวเองให้เข้มแข็งที่สุดเพื่อยั้ง เพื่อยื้อ เพื่อดันกับสถานการณ์ตรงนี้ให้ได้ เพื่อให้ตัวเองไหวประมาณนั้นนะคะ อารมณ์ก็จะออกแนวแนวนี้เนาะ อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงนะคะ ก็ดูคร่าวๆสนุกๆกันละกัน ไม่ต้องซีเรียสนะคะ กับคำทำนาย เพราะว่าอาจจะมีทั้งถูกและผิด ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามกันเอาไว้ด้วย แล้วก็ช่องของเราอาจจะมีการเปลี่ยนโลโก้หรือว่าเปลี่ยนชื่อช่องไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ต้องตกใจนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งถอน subscribe กันไปเนาะ ลาไปก่อนคลิปนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมกัน คำทำนายไม่ถูกใจต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ